สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องทุกคนคงจะสบายดีเนาะจ้า มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศก็สดใสอีกแล้วจ้าพี่น้อง สะออนหลายจ้า อยู่ตื่นขึ้นมาช่วงเช้าๆ ตอนนี้คุณสามีเริ่มกลับไปทำงานในช่วงเช้า เพื่อไปเตรียมตัวใกล้เปิดเทอมแล้วนะจ้า ส่วนลูกๆ ก็ยังนอนอยู่บ่ทันตื่นนะจ้า อยู่ก็เลยพาจินกับกายาออกไปย่างเล่นเนาะจ้า อากาศดีสุดๆ เลยจ้าพี่น้อง ดีแบบนี้เลยล่ะจ้า ดีแบบเปิดหน้าต่างบ้านออกมาแบบว้าว ประมาณนี้เลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆ ที่อยู่อยากมาเฮ็ดเพจแชร์ประสบการณ์ แชร์ชีวิตการใช้ชีวิตในประเทศออสเตรียนะคะ เพราะว่าออสเตรียเป็นประเทศที่ว้าวมากๆ จ้าพี่น้อง ใช้คำว่าสวย วิวสวยได้เปลืองที่สุดเลยจ้า อยู่พาหมาไปย่างมาแล้วก็กำลังสิเข้าบ้าน พ่อปู่กับแม่ย่ากำลังสิพากันไปซื้อของ ก็เลยถามอยู่ว่าอยู่สิอยากได้หยังบ่เนาะจ้า ปู่กับย่าเพิ่นสิไปร้านบิโอลาเดนเนาะจ้า อยู่ก็เลยว่ากะซั้นก็เอานมอัลมอนด์มาให้อยู่จักสองกล่องนะจ้า ฝรั่งน้อยก็ตื่นขึ้นมาก็สิมาเล่นแบบนี้ล่ะจ้า เด็กๆ ก็สิเล่นกลางถนนในถนนแบบนี้ได้แบบสบาย บ่ต้องห่วงเรื่องรถเลยนะจ้า เพราะว่าซอยบ้านอยู่เป็นซอยตันจ้าพี่น้อง พาลูกๆ เล่นอยู่หน้าบ้านสักพักหนึ่งอยู่ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวนะจ้า มื้อนี้อยู่สิอุ่นข้าวเหนียวนะจ้า เพราะว่าข้าวเหนียวมื้อวานมันยัง อุ่นข้าวเหนียวแล้วก็คิดเมนูบ่ทันออกเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้พ่อบ้านสิกลับมาเนาะจ้า อยู่ก็เลยสิเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้า อยู่ก็มีหน่อไม้กระป๋องที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้า เที่ยวนั้นที่อยู่ไปร้านเอเชียแล้วเฮ็ดแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่ แม่ป้าลาวกินแล้วลาวติดใจเนาะจ้า หม้อเดียวกินเกือบหมดจ้าพี่น้อง เฮากินสี่ห้าคนนี่ล่ะ อยู่ก็เลยว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้อีก เป็นเมนูโปรดของพ่อบ้านเนาะจ้า ค้างหม้อข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อย อยู่ก็สิเข้ามาในสวนแบบนี้เนาะจ้า มาหาเก็บพริกเก็บผักเนาะจ้า เมื่อวานตอนแลงอยู่ไปเล็มๆ ถางหญ้าอยู่ในสวนแป๊บหนึ่งหน่อยๆ เนาะจ้าพี่น้อง กะทรงโล่งๆ อยู่ที่เห็นเสื้ออยู่เปียกๆ นั่นบ่เป็นหยังเด้อจ้า บ่เป็นหยัง เพราะว่าอยู่ล้างถ้วยเมื่อกี้จ้าพี่น้อง ตรงมุมโน้นนะจ้า อยู่นั่งถางหญ้าอยู่ผู้เดียวมื้อวาน มื้อนี้ก็ว่าช่วงแลงๆ ถ้าเกิดว่าแดดอ่อนๆ ก็สิเข้ามาเฮ็ดนะจ้า ค่อยๆ เฮ็ด ทยอยเฮ็ดไปเนาะจ้า ลูกๆ ก็พากันเล่นอยู่ในบ้านเนาะจ้า มื้อนี้พี่ก้าวก็สิมีซ้อมเทรนนิ่งตอนแลงจ้า ช่วงที่พ่อบ้านบ่อยู่ก็สิเงียบๆ เหงาๆ แหน่เนาะจ้า หลายๆ คนก็สงสัยว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนกับแฟนฝรั่งเคยมีปัญหา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้า ที่คนเฮาอยู่นำกันมันก็ต้องมีเรื่องบ่เข้าใจกัน บ่ถูกใจกันบ้างเนาะจ้า ชีวิตคู่มันก็บ่ได้สวยหรู 100% เนาะจ้าพี่น้อง เพียงแต่เฮาก็ต้องพยายามปรับโตเข้าหากันเนาะจ้า ต่างคนต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เฮาบ่มักอันใด คุณสามีเขาก็พยายามปรับปรุงโตนะจ้า เขาบ่มักอันใด เฮาก็พยายามปรับเข้าหากันเนาะจ้าพี่น้อง ยิ่งเฮามาเฮ็ดงานออนไลน์ เฮ็ดวิดีโอ ออกวิดีโอ สิ่งสำคัญก็คือครอบครัวเด้จ้า ยุบ่ได้ใช้เวลา 100% ให้กับออนไลน์เนาะจ้า เวลาไปไสมาไส บางเทื่อยุก็บ่อยากถ่ายวิดีโอเนาะจ้า เพราะว่ามันก็เป็นเวลาส่วนตัว เวลากับครอบครัว เฮาต้องแยกแยะให้ออก เพราะว่าฝรั่งเขาก็บ่ชินกับการมาอยู่หน้าจอ หรือว่ามาอยู่ในโลกออนไลน์กับเฮาเนาะจ้า การเฮ็ดงานเนาะจ้า เฮาอยู่เมืองไทย เฮาอาจสิชินกับการเฮ็ดงานเต็มชั่วโมง เต็มแม็กซ์ หรือว่าบางทีก็มีโอทีจนบ่มีเวลาแบบนั้น เฮาเฮ็ดได้อยู่เมืองนอกเนาะจ้าพี่น้อง แต่เวลาเฮามาอยู่เมืองนอก เฮาสิสามารถเลือกเวลาทำงานได้แบบสบายเลยเนาะจ้า ถ้าคุณยังโสด คุณก็เฮ็ดงานเต็มแม็กซ์เต็มหน่วยเวลาของคุณไปได้เลยเนาะจ้า แต่ถ้าคุณมีชีวิตคู่ที่นี่เนาะจ้า ยุเห็นหลายๆ คู่ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนของยุเนาะจ้า บางคู่ก็ต้องเลิกรากันไป เพราะว่าเฮ็ดงานหลายบ่มีเวลาให้กันเนาะจ้า เฮามาอยู่นี่เฮาก็สิเห็นว่า เออ เงินมันเป็นค่า อยู่เมืองไทยเฮาก็อยากเฮ็ดงานเต็มที่กอบโกยประมาณนี้เนาะจ้า แต่อย่าลืมว่าครอบครัวก็สำคัญเนาะจ้า มื้อนี้พ่อบ้านกลับมาฮอดบ้านเนาะจ้าพี่น้อง แกลืมของเล่นของขวัญที่ซื้อมาให้ฝรั่งน้อยไว้ในรถไฟเนาะจ้า กลับมาฮอดลูกก็ดีใจตั้งหน้าตั้งตาไปฮับพ่ออยู่สถานีรถไฟเนาะจ้าพี่น้อง มาฮอดบ่เห็นของขวัญ เพราะว่าก่อนที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็โทรบอกลูกให้ลูกเห็นในกล้องเนาะจ้า ลงมาฝรั่งน้อยก็ไห้กากกากจ้า ตอนเพิ่นนั่งรถไฟนะ เพิ่นเอาของไว้ข้างบนแม่จ้า ข้างบนหัวมันจะมีที่พักใส่กระเป๋าใส่หยังประมาณนี้เนาะจ้า บัดพอลงรถไฟเพิ่นละลืมเนาะจ้า ลืมมาฮอดบ้านลูก เพิ่นก็ถ่าอยู่ ไปเห็นก็เสียใจฮ้องบักคักแม่จ้าพี่น้อง ตะลิตนคัก พี่น้องว่าถ้าเฮาลืมของแบบนั้นมันจะได้คืนบ่จ้า อยู่นี่ถ้าเฮาลืมของแบบนั้น เฮาสามารถได้คืนได้จ้าพี่น้อง พอหลังจากที่คุณสามีกลับมาแล้ว มันเป็นวันอาทิตย์แม่นบ่จ้า รถไฟที่วิ่งไปเมืองของประเทศเยอรมนีเนาะจ้า แล้วบัดทีนี้มันออฟฟิศเขาปิดวันอาทิตย์เนาะจ้า เฮาก็ต้องรอวันจันทร์ คุณสามีก็ส่งเมลไปก่อนเนาะจ้า ไปส่งเมลไปก่อนว่าเฮาลืมของไว้เทิงรถเนาะจ้า แล้วก็รอจนถึงวันจันทร์ออฟฟิศเขาเปิด คุณสามีก็โทรไปตอนเช้าเนาะจ้า แต่ก็บ่มีคนรับ สายๆ มาก็มีอีเมลตอบกลับมานะจ้าว่าของที่เฮาตามหาที่เฮาลืมไว้บนรถไฟนะ ยังยังอยู่จ้า คุณสามารถมารับได้ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ฝรั่งน้อยก็ดีใจสิได้ของจ้าพี่น้อง คิดเบิ่งของใหม่ๆ กล่องบักใหญ่เลยจ้า ของเล่นเลโก้ของฝรั่งน้อย เฮาก็ยังสามารถได้คืนเนาะจ้า ยุแกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้แม่ป้าเนาะจ้า ยุไปฝากไว้บ้านพ่อปู่แม่ย่า เพราะว่าแม่ป้าลาวมักกินเนาะจ้า ช่วงบ่ายยุก็มาเล่นอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่าละจ้า มายุสิมานวดให้พ่อปู่ เพราะว่าลาวปวดขาแม่จ้าพี่น้อง ลิตนยุก็เลยเอาน้ำมันมานวดให้ แม่ย่าก็อยู่บ้านพอดีเนาะจ้า ก็ประมาณนี้เนาะจ้า มื้อนี้สัพเพเหระคุยแลกเปลี่ยนกันจ้า